สมเด็จพระพุฒาจารย์ โต พรหมรังสี วัดระฆังโฆสิตาราม แขวงศิริราช เขตบางกอกน้อย กรุงเทพมหานคร เกิดวันพฤหัสบดีที่ สิบเจ็ด เมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยสามสิบเอ็ด ตรงกับเดือนห้าขึ้นสิบสองค่ำ ปีวอก จุลศักราช หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ มารดาชื่องุด เกต บิดาไม่ปรากฏแน่ชัด บวชเป็นสามเณรเมื่ออายุได้สิบสามปี ณ วัดใหญ่เมืองพิจิตร ต่อมาย้ายมาศึกษาพระปริยัติธรรม ณ เมืองชัยนาท พออายุได้สิบแปดปี ก็ย้ายมาศึกษากับอาจารย์แก้ว วัดบางลำพู กรุงเทพ และยังได้ศึกษาพระปริยัติธรรมกับเสมียนตราด้วง ขุนพรหมเสนา ปลัดเสนา ปลัดกรมมนุษย์ เสมียนบุญ และพระกระแส ต่อมาได้เข้าเฝ้าสมเด็จพระลูกยาเธอ เจ้าฟ้ากรมหลวงอดิศรสุนทร พระบรมโอรสาธิราช ให้ทรงโปรดมาอยู่กับสมเด็จพระสังฆราช วัดมหาธาตุ ปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยห้าสิบเอ็ด อายุ ยี่สิบเอ็ด ปี สมเด็จเจ้าฟ้าพระบรมราชโอรส ทรงรับภาระบรรพชาเป็นนาคหลวง โดยให้ไปบวชที่วัดตักไกร จังหวัดพิษณุโลก ซึ่งโยมแม่และญาติมีภูมิลำเนาอยู่ที่นั่น แล้วมาประจำอยู่กับพระสังฆราชวัดมหาธาตุต่อไป เมื่อพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สามสวรรคตลง เจ้าฟ้าทูลกระหม่อมซึ่งบวชตลอดรัชกาลที่สามที่วัดบวร ก็ลาสิกขาบทขึ้นเสวยราชเป็นรัชกาลที่สี่แห่งราชวงศ์จักรี ก็ได้ทรงมีพระบรมราชโองการให้เป็นพระธรรมกิติ ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสามร้ อยเก้าสิบห้า ได้ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสได้ไม่นาน พอถึงปีพุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด ก็โปรดเกล้าให้เป็นพระเทพกวี ต่อมาเมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ด ก็โปรดเกล้าให้เป็นสมเด็จพระพุทธาจารย์ ชาวบ้านทั่วๆไปเรียกกันว่า สมเด็จพุทธาจารย์โตวัดระฆัง เรียกไปเรียกมาเหลือเพียงสมเด็จโตในที่สุด ขณะที่โปรดเกล้าเป็นสมเด็จนั้น มีอายุได้เจ็ดสิบแปดปี อายุพรรษาได้ห้าสิบหกพรรษาแล้ว สมเด็จโตอาพาธด้วยโรคอะไรไม่ปรากฏ มรณภาพเมื่อวันเสาร์แรมสองค่ำเดือนแปดปีวอกจุลศักราช หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสี่ ตรงกับวันที่ ยี่สิบสอง มิถุนายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบห้า เวลาประมาณ ยี่สิบสี่นาฬิกาเศษ บนศาลาใหญ่ วัดอินวรวิหาร บางขุนพรหม สมเด็จโตมีสิริรวมชนมายุของท่านได้ แปดสิบห้า ปี ดำรงตำแหน่งเจ้าอาวาสวัดระฆังโฆสิตาราม ได้ ยี่สิบ ปีบริบูรณ์ ดำรงฐานันดรศักดิ์สมเด็จพระพุทธจารย์โตมาได้เจ็ดปีเศษ หกสิบห้า พรรษา สมเด็จโตยามที่ยศของท่าน ยังไม่ได้ยศเป็นสมเด็จ เป็นพระธรรมดา อาศัยท่านแตกฉานด้านปัญญา พระไตรปิฎกท่านรู้อย่างดี จิตใจท่านมุ่งแต่บูชาพระศาสนาให้เจริญรุ่งเรือง ท่านจึงริเริ่มสร้างพระขึ้นมา สมัยที่ขณะนั้น ยศยังไม่ได้เป็นสมเด็จ ท่านสร้างขึ้นตามใจของท่าน รูปแบบพิมพ์พระสมเด็จที่ท่านสร้างตอนนั้น มิใช่เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้าที่เรากำลังแสวงหาพระสมเด็จกัน รูปทรงพิมพ์สมเด็จขณะนั้นเป็นรูปคดหอย จับผงมาปั้นเป็นก้อนๆยาวๆแล้วก็วนเป็นคดหอย ปลุกเสกแจกชาวบ้าน บางพิมพ์ก็เป็นรูปปูก็มี เป็นรูปต่างๆก็มี แสดงให้เห็นว่า ท่านสมเด็จเริ่มสร้างพระสมเด็จตั้งแต่ยังไม่ได้ยศสมเด็จ วัดที่ท่านได้ไปอยู่ก็หลายต่อหลายวัด แต่ในที่นี้เราจะเอาเฉพาะวัดที่สำคัญในตระกูลพระสมเด็จที่เล่นกันอยู่ นั่นคือ วัดเกตชัยโย วัดบางขุนพรหม และวัดระฆัง ทั้งสามวัดนี้ ท่านได้สร้างพระสมเด็จขึ้นมา จนทุกวันนี้ เราก็ต่างเสาะแสวงหากันอยู่ การสร้างนั้น ท่านสมเด็จจะปลุกเสกเดี่ยวแต่เพียงผู้เดียว เพราะฉะนั้น พลังจิตในพระสมเด็จทุกรุ่นทุกพิมพ์ จึงเป็นพลังจิตของท่าน หลังจากที่ท่านได้ร่ำเรียนจนสำเร็จวิปัสสนาญาณกรรมฐานชั้นสูง อาจารย์ของท่านคือสมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน เหตุที่เรียกว่าสังฆราชสุกไก่เถื่อน เพราะมีไก่ป่า ท่านสังฆราชเอามาเลี้ยงจนเชื่องเล่นกันได้ จึงได้ฉายาว่าสังฆราชสุกไก่เถื่อน พระสังฆราชนั้นเป็นอาจารย์ของสมเด็จโต พร่ำสอนวิชาต่างๆให้จนสมเด็จโตเก่งแตกฉานทุกอย่าง สมัยนั้น สมเด็จพระสังฆราชสุกไก่เถื่อน ได้สร้างพระสมเด็จวัดพลับขึ้นมาปลุกเสกเอง ซึ่งสมเด็จโตก็รู้ จากนั้นไม่นาน ท่านสมเด็จโตก็ได้มาเป็นเจ้าอาวาสวัดระฆัง ขณะนั้นเองเหตุการณ์ต่างๆที่แปลกแหวกแนวพิสดารมากมายตลกขบขันก็มี เกิดขึ้นบ่อยๆอาทิเช่น มีฝรั่งต่างชาติรู้ข่าวว่าท่านสมเด็จโตเก่งอัจฉริยะ จึงลองภูมิปัญญาท่านสมเด็จโตว่า จุดศูนย์กลางของโลกอยู่ตรงไหน ท่านสมเด็จตอบฝรั่งไปว่า จุดศูนย์กลางของโลกนั้น อยู่ทุกหนทุกแห่งบนพื้นผิวโลก ไม่ว่าฉันจะไปยืนณที่ใด ตรงนั้นคือจุดศูนย์กลางของโลก ฝรั่งถามว่า ท่านพิสูจน์ให้เห็นได้ไหม ท่านสมเด็จตอบว่า ฉันพิสูจน์ได้แล้วท่านจะว่าอย่างไร ฝรั่งไม่ตอบ จากนั้นสมเด็จโตก็ถือตาลปัตร มือหยิบสายสิญจน์แทนเชือก เอาสายสิญจน์ผูกที่ตาลปัตร เอาตาลปัตรปักดินแล้วดึงเชือกสายสิญจน์ให้ตึงกลางออก ใช้ปลายนิ้วแทนดินสอ จากนั้นก็ลากลงบนพื้นดินเป็นวงกลม ท่านสมเด็จบอกว่า วงกลมคือโลก เพราะฉะนั้น ฉันยืนอยู่จุดศูนย์กลางของโลก ตรงจุดที่ตาลปัตรปักดินนั่นแหละเมื่อเป็นเช่นนี้ ฝรั่งยอมแพ้กลับไป ยังมีอีกหลายเรื่อง ที่ท่านสมเด็จโต ย่อมรู้กาลเวลาอนาคต มีครั้งหนึ่ง หญิงชาวจีนมาขอหวยท่านสมเด็จโต แอบมานัดกับเด็กวัด โดยแนะให้ขึ้นไปคุยกับท่านสมเด็จโตบนกุฏิ ให้เด็กวัดชวนพูดแล้วบีบนวดไป จากนั้นเด็กวัดก็ถามท่านสมเด็จโตว่า ท่านตาท่านตา หวยงวดนี้มันจะออกอะไร เมื่อท่านสมเด็จโตได้ยินดังนั้น ท่านก็ตอบว่า ข้าตอบไม่ได้โว้ย เดี๋ยวหวยของข้าจะรอดร่อง ขณะนั้น ก็บังเอิญหญิงชาวจีนผู้นั้นแอบอยู่ใต้ขุนกุฏิ แกแอบได้ยินสมเด็จโตพูดอย่างนั้น ก็เปิดแนบไปเลย นอกจากเหตุการณ์ดังกล่าวแล้ว ก็ยังมีเหตุการณ์อื่นๆอีก มีครั้งหนึ่ง ขณะที่ท่านสมเด็จโต กำลังจะไปธุระ บังเอิญเรือติดลมต้องเข็นเรือกัน ท่านสมเด็จโตได้เอาพัดยศ วางไว้ในเรือ แล้วรีบมาช่วยคนอื่นซึ่งเป็นลูกศิษย์เข็นเรือ บังเอิญชาวบ้านแถบนั้นแลเห็นเข้า ก็หัวเราะชอบใจขบขัน พูดตะโกนออกมาว่า ดูท่านสมเด็จเข็นเรือ เสมือนหนึ่งล้อเลียนท่านในเชิงปัญญาขบขัน เมื่อเป็นเช่นนั้น สมเด็จโตก็พูดออกมาว่า สมเด็จเขาไม่ได้เข็นเรือหรอกจ้ะ สมเด็จท่านอยู่บนเรือ ว่าแล้ว ท่านสมเด็จโตก็ชี้มือไปที่พัดยศในเรือ เมื่อชาวบ้านต่างได้ยินได้ฟังแลเห็นเช่นนั้น ก็เงียบกริบไม่ว่าอะไร เรื่องพิสดารอย่างนี้ก็มีเกิดขึ้น ครั้งหนึ่ง ท่านในหลวงได้มีราชโองการโปรดเกล้า ให้ท่านสมเด็จโตเข้าเฝ้า ถวายพระธรรมเทศนาในวัง เมื่อสมเด็จโตท่านมาถึง นั่งธรรมาสน์เสร็จ ก็เอ่ยปากพูดว่า ดีพระมหาบพิตรก็รู้ ชั่วพระมหาบพิตรก็รู้ เพราะฉะนั้น วันนี้อากาศแจ่มใสดี เอวังก็มีด้วยประการฉนี้ เมื่อเจ้าหลวงได้ยินเช่นนั้น ก็แลเห็นท่านโต ลุกจากธรรมาสน์แล้ว มิได้มองเจ้าหลวง เจ้าหลวงเห็นดังนั้น จึงเอ่ยปากเรียกสมเด็จโตว่า ท่านโตท่านโต ทำไมถึงเทศจบเร็วจัง ไม่เข้าใจ ท่านโตก็เฉลยว่า ที่พูดว่าอากาศแจ่มใสดี ดีก็รู้ชั่วก็รู้ ก็หมายถึงว่า วันนี้จิตใจของพระมหาบพิตรรื่นเริงสดชื่น ปราศจากความหม่นหมองใจ ก็คือความหมายที่ว่า อากาศแจ่มใสดี อาตมาจึงเทศเพียงเท่านี้ เพราะไม่รู้จะพูดอะไร เมื่อพระมหาบพิตรได้ยินดังนั้น ก็รู้สึกเข้าใจในความหมายเทศ ครั้งหนึ่งขณะที่เจ้าหลวง เชิญสมเด็จโตมาเทศ วันนั้นท่านโตเทศนานแล้วนานเล่า จนกิริยาอาการของเจ้าหลวงเริ่มเบื่อหน่ายหงุดหงิด พอท่านโตเทศเสร็จ เจ้าหลวงถามท่านโตว่า ท่านโต วันนี้ทำไมจึงเทศนานจัง เราเมื่อยเราเหนื่อย อยากจะถาม ท่านโตได้ยินดังนั้น ก็ตักตอบไปว่า ก็วันนี้จิตใจของมหาบพิตรเต็มไปด้วยความทุกข์เร่าร้อนในอารมณ์ตลอดเวลา จึงเทศให้มันเย็นจึงนานไปหน่อย ในวันนั้น ท่านสมเด็จโตได้ออกจากกุฏิมุ่งหน้าไปธุรกิจ แจงเรือผ่านไปตามคลองชาวบ้านก็แลเห็น ต่างก็พูดขอหวยท่านโตต่างๆนานา รู้กิตติศัพท์ว่า ท่านให้แม่น สงสารคนจน และเวลาเทศนาธรรมที่ใด ท่านสมเด็จได้เงินกันเทศมา ก็จะนำมาแจกชาวบ้านและเด็กจนๆ แม้แต่สตางค์แดงเดียวก็มิเอา ครั้นพอขากลับวัด ท่านสมเด็จโตก็ซื้อหม้อมาเต็มลำเรือ เจตนารมณ์จะบอกใบ้ให้ชาวบ้านจนๆ ตีปริศนาไปแทงกัน เพราะรู้ว่าหวยจะต้องออกมอม้า วันนี้จึงซื้อหม้อมาเต็มลำเรือ บังเอิญชาวบ้านที่ท่านสมเด็จโตแจวเรือผ่านมา ตามริมคลองแลเห็นเข้า ต่างก็ตะโกนพูดว่า ท่านโตเป็นอะไร ทำไมถึงซื้อหม้อมาเยอะแยะน่ะ แต่ก็มีชาวบ้าน ที่ปัญญาฉลาดตีความถูก วันนั้น พอเห็นท่านโตซื้อหม้อมาเยอะแยะ รู้ว่าหวยออก มอม้า จึงรีบไปแทง ครั้นพอหวยประกาศออกมา ปรากฏว่าออกมอม้า นี่ก็แสดงให้ท่านแลเห็นว่า ท่านสมเด็จโตเป็นอัจฉริยะบุคคล ที่มิใช่บุคคลธรรมดา เก่งด้วยวิปัสสนากรรมฐานรู้อดีตรู้ปัจจุบันและรู้อนาคต คราวหนึ่งเจ้าประคุณสมเด็จไปธุระทางแขวงจังหวัดนนทบุรีด้วยเรือแจง ขากลับ พอมาถึงปากคลองสามเสน เด็กศิษย์คนหนึ่งได้เอากะโหลกออกไปตักน้ำ จะเนื่องด้วยเหตุใดไม่ปรากฏ กะโหลกนั้นได้พลัดหลุดจากมือจมลงไปในแม่น้ำ ท่านพูดว่า งมที่นี้ไม่ได้เพราะน้ำลึกต้องไปงมที่หน้าวัดระฆังจึงจะได้ เมื่อถึงวัดระฆัง ท่านจึงให้เด็กศิษย์นั้น ลงไปงมที่หน้าวัด ก็ได้กะโหลกดังที่ท่านบอกว่าด้วยอภินิหารเจ้าประคุณสมเด็จ ได้ศึกษาเชี่ยวชาญทั้งในด้านคันธธุระและวิปัสสนาธุระดังกล่าวมา นับว่าท่านเป็นอัจฉริยะบุรุษผู้หนึ่ง ที่หาได้ยากในโลก ด้วยปรากฏว่า มีแต่ผู้ชำนาญเฉพาะธุระอย่างเดียวที่ชำนาญทั้งสองธุระนั้นหายาก เห็นจะเป็นเพราะท่านเชี่ยวชาญในสองธุระประกอบกัน จึงเกิดเสียงเลื่องลือกันว่า ท่านทรงคุณในวิทยาคุณานุภาพศักดิ์สิทธิ์ วิทยาคมของท่าน มีคุณานุภาพศักดิ์สิทธิ์ คือแก้โรคต่างๆ ป้องกันสรรพภัย ค้าขายดี ทางเมตตามหานิยมก็ว่าดีนัก อันหนึ่งว่ากันว่า ท่านทรงคุณวิเศษถึงสามารถทำสิ่งซึ่งเหลือวิสัยมนุษย์สามัญให้สำเร็จได้ อาทิเช่น ทำให้คลื่นลมสงบ ห้ามฝน ย่นระยะทางในรัชกาลที่สี่ โปรดให้สร้างพระราชวังพระที่นั่ง และพระเจดีย์วิหารที่บนเขามหาสมณะ จังหวัดเพชรบุรี พระราชทานนามเรียกรวมกันว่า พระนครคีรี และเขามหาสมณะนี้ พระราชทานนามใหม่ว่า เขามไหสวรรค์ โปรดให้เฉลิมพระราชมณเฑียรที่พระนครคีรี พร้อมกับบรรจุพระบรมธาตุในเจดีย์ศิลา เมื่อเดือนพฤษภาคม ปีจอ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้า เจ้าประคุณสมเด็จได้ไปในงานพระราชพิธีนั้น ด้วยขากลับท่านออกเรือจากปากอ่าวบ้านแหลมจะข้ามมาอ่าวแม่กลอง เวลานั้น คลื่นลมจัดมาก ชาวบ้านห้ามท่านก็ไม่ฟัง ว่าท่านได้ออกมายืนที่หน้าเก๋งเรือโบกมือไปมา ไม่ช้าคลื่นลมก็สงบราบคาบ คราวหนึ่งมีการก่อพระเจดีย์ทรายที่ในวัดระฆัง ประจวบกับวันนั้นมีเมฆฝนตั้งมืดคลึ้ม คนทั้งหลายเกรงฝนตก จึงไปกราบเรียนปรารภกับเจ้าประคุณสมเด็จ ท่านได้กล่าวพร้อมกับโบกมือว่า ตกที่อื่นตกที่อื่น ว่าน่าประหลาดที่ในวันนั้นปรากฏว่าฝนไปตกที่อื่น คราวหนึ่งเขานิมนต์เจ้าประคุณสมเด็จ ไปในงานพิธีโกนจุกที่จังหวัดอ่างทอง ท่านได้เริ่มออกเดินทาง ก่อนถึงกำหนดเวลาเพียงสามชั่วโมง มีผู้สงสัยว่า ท่านจะไปทันเวลากำหนดได้อย่างไร ถึงกับได้สอบถามไปยังเจ้าภาพในภายหลังต่อมาก็ได้รับคำตอบว่า ท่านไปทันเวลาทุกประการ ว่าวิชานี้ ท่านได้เรียนต่อพระอาจารย์แสงที่จังหวัดลพบุรี และยังมีเรื่องกล่าวกันว่า เจ้าประคุณสมเด็จไม่มีเงินติดตัวเพราะท่านเป็นผู้มีอัธยาศัยมักน้อย ไม่เก็บไม่สะสม แต่ก็น่าประหลาดที่ท่านสามารถสร้างปูชนียวัตถุสถานใหญ่ๆโตๆได้สำเร็จหลายแห่ง บางแห่งสร้างค้างไว้เช่นพระโตวัดอินทรวิหาร ว่าท่านประสงค์จะให้ผู้อื่นสร้างต่อบ้าง มีผู้ได้พยายามสังเกตกันแต่ก็ไม่ทราบว่าท่านเอาเงินมาจากไหน พระเทพราชแสนยา กล่าวไว้ว่า คราวหนึ่งจีนช่างปูน ไปขอเงินค่าจ้างก่อสร้างจากเจ้าประคุณสมเด็จ หนึ่งช่าง สมัยนั้นหนึ่งช่างก็คือแปดสิบบาท ท่านบอกให้หลวงวิชิตรณชัยหลานชายไปเอาเงินที่ใต้ที่นอนของท่าน หลวงวิชิตกลับมากราบเรียนว่า ได้ไปค้นหาดูแล้วไม่เห็นมีเงินอยู่เลย ท่านสั่งให้ไปค้นหาใหม่ ก็ได้เงินหนึ่งช่าง เรื่องนี้หลวงวิชิตว่าน่าประหลาดนักหนา มีสิ่งหนึ่งที่เจ้าประคุณสมเด็จได้ทำไว้ที่วัดระฆัง คือน้ำมนต์ เจ้าประคุณสมเด็จได้ปลุกเสกลงเลขยันศิลาสามก้อน ก้อนหนึ่ง เอาไปไว้ที่สระหลังวัด สระนี้ตื้นเขินนานแล้ว ก้อนหนึ่งเอาไปไว้ในสระกลางวัด และสระนี้ก็ยังมีปรากฏอยู่ อีกก้อนหนึ่ง เอาไว้ในแม่น้ำตรงหน้าวัด ห่างเขื่อนราวสองวา ประมาณว่าอยู่ตรงกลางโป๊ะท่าเรือ ว่าน้ำในที่ทั้งสามแห่งนั้น มีคุณานุภาพศักดิ์สิทธิ์ต่างกัน คือน้ำที่สระหลังวัด จะอยู่คงกระพันชาตรี น้ำที่สระกลางวัด จะดีทางเมตตามหานิยม น้ำที่หน้าวัด จะทำให้เสียงไพเราะ และว่า เมื่อจะตักน้ำที่หน้าวัดให้ตักตามน้ำ และห้ามตักทวนน้ำ ถ้าน้ำนิ่งให้ตักตรงไป ตามปกติประชาชนนิยมน้ำมนต์ของท่านมาก มีผู้มาขอน้ำมนต์ของท่านไม่เว้นแต่ละวัน น้ำมนต์ของท่านเมื่ออธิษฐานแล้วใช้ได้ตามความปรารถนา เป็นมหานิยมดี เวลาที่จะไปหาผู้ใด ผู้นั้นก็จะมีความเมตตากรุณา ก่อนที่จะใช้น้ำมนต์ของท่านให้ได้สมดังความปรารถนา เมื่อผู้ใดจะเอาน้ำมนต์ของหลวงพ่อไปใช้ ควรหาเครื่องสักการะบูชา เช่น ธูปเทียน ดอกไม้ บูชาเสียก่อน แล้วตั้งจิตให้แน่วแน่ น้อมระลึกถึงองค์หลวงพ่อโต ตลอดจนสมเด็จพระพุฒจารย์โต ผู้สร้าง ให้ช่วยตามความปรารถนา แล้วจึงนำน้ำมนต์ไปให้รับประทาน หรืออาบตามความประสงค์ ผู้นั้นก็จะประสบแต่โชคชัย เคราะห์ร้ายก็อาจจะกลับกลายเป็นดีได้ พระพิมพ์ของเจ้าประคุณสมเด็จ หรือเรียกกันตามสะดวกปากว่า สมเด็จนั้น เจ้าประคุณสมเด็จได้สร้างขึ้นไว้ด้วยมุ่งหมาย จะให้เป็นการสืบต่ออายุพระศาสนาเป็นข้อสำคัญ แต่ก็น่าประหลาดอยู่ ที่คนทั้งหลาย ต่างก็นับถือพระสมเด็จเป็นเครื่องรางที่ทรงคุณานุภาพเป็นอย่างวิเศษ ว่าในบรรดาพระเครื่องราง พระสมเด็จเด่นอยู่ในความนิยมของสังคมในทุกยุคทุกสมัย และว่าจะหาซื้อได้ด้วยเงินตราในราคาแพงมาก